อ่ะทีนี้มาในส่วนของ GU บ้างนะคะ ที่วิเคราะห์ GU วันนี้ก็เพราะว่าตอนเที่ยงคืนวันนี้นะคะอ่าจะมีข่าว บี โอ อี นะคะ Bank of England ของของเงินปอนด์นะคะเนาะสกุลเงินนะก็อ่าเราถ้าไม่มีข่าวจะไม่ค่อยวิเคราะห์หรอกเพราะว่ามีข่าวแน่ๆบอกแล้วว่าถ้ามีข่าวแน่ๆคือเขาต้องกราฟต้องวิ่งแต่วิ่งไปทางไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเราค่อยมาหากันนะคะอ่าทีนี้มาดูปอนด์สัปดาห์ที่แล้วค่ะ อ่าเป็นไปตามคาดที่เราวิเคราะห์ไว้นะคะก็คือร่วงนะคะตามข่าวตั้งแต่วันพฤหัสนะคะทีนี้วันศุกร์เขาก็ลงต่อมาอีกน้อยหนึ่งนะคะแล้วเขาก็ดีดกลับขึ้นไปนะคะอ่าดูการดีดกลับของเขาค่ะแล้วเขาก็ได้ทิ้งอะไรไว้ให้เราเห็นซากอารยธรรมนะคะไส้นะคะเป็นจิใน day นะคะจิใน day ถ้าตอนนี้ถ้าใช้เนื้อหาที่เราเรียนกันไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะเราทำกำไรกับจิได้นะคะระยะส่งของเขาค่ะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหางนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหางเนี่ยก็ อ่า อันนี้ต้องเป็นเป็นระยะการกระจัดนะคะแต่ firm ได้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะคะอันนี้ทาบไว้ก่อนเนาะโดยประมาณนะคะว่าแถวๆนี้ส่งครบ G ส่งครบร้อยแถวนี้นะคะอ่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูย่อยกันใน time frame เล็กว่าเขาจะทำอะไรให้เราเห็นหรือว่าจะสามารถไปได้ตามที่ G confirm หรือเปล่าหรือหรือจะลงต่อตามเทรนด์นะคะอ่าทีนี้มาดูใน เอช สี่ ก่อนอ่าถ้าดู เอช สี่ ตอนนี้นะคะ ดู เอช สี่ ตอนนี้สังเกตว่านี่อาทิตย์ที่แล้ว G ตัวนี้ firm มาแล้วนะคะ firm มาแล้วแล้วตรงนี้คล้ายๆเหมือนกับว่าเขากำลังจะทำ Head and Shoulder ตัวหนึ่งนะคะ Head and Shoulder ตัวหนึ่งแต่สภาวะของไหล่อ่า position ของไหล่ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยสวยนะคะทีนี้อ่ารอลุ้นกันค่ะว่าถ้าไหล่ตัวนี้นะคะถ้าสมมติตัว Head and Shoulder ตัวเล็กๆนี้นะคะไหล่นี้สามารถทำกราฟเกินตรงนี้ได้นะคะแล้วใช้เวลาไม่เกินนะไม่หนักเกินไปก็ Head and Shoulder ตัวนี้สามารถส่งได้ครบร้อยได้นะคะต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเขาจะสามารถทำกราฟเกินได้หรือเปล่านะคะก็คือแถวๆนี้จะเป็นระยะเดียวกันใกล้ๆกันกับที่เราเราวัด จิตัวนั้นใน day ส่งมาได้เลยนะคะเนาะอันนี้ใกล้เคียงนะคะทีนี้ไปดูโครงสร้างภายในนิดนึงนะคะเพราะตัวนี้แท่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเขากราฟนะคะถ้าดู body เนาะเขากราฟฝั่งนี้นะคะแต่ว่าเราไปดูโครงสร้างภายในเขาใน time frame ลบหนึ่งนิดนึงก็คือไปดู เอช หนึ่ง อ่าสังเกตการลงของเขาลงมาใช้เวลาสองแท่งแต่การขึ้นขึ้นยากนิดนึงนะคะใช้เวลาหลายแท่งนิดนึงนะคะ ขึ้นไปสุดท้ายนะคะใน เอช สี่ เป็นกราฟเกินแต่ใน เอช หนึ่ง ไม่ใช่กราฟเกินค่ะเป็นกราฟพอดีเพราะฉะนั้นต้องรอแท่ง confirm นะคะอ่าเมื่อวานวิเคราะห์คร่าวๆไปแล้วในคลาสนะคะบอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือไหล่ล็อกไหล่เขาถ้าอยากได้ราคาสวยคือตรงนี้นะคะราคาสวยให้ล็อกไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาล็อกเสร็จปุ๊บได้แล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าราคาสวยไงมันยังไม่รวยไงมันยังมันยังสามารถที่จะแบบไม่ไปต่อก็ได้ถ้าไหล่ขวาเวลาเกินนะคะเพราะฉะนั้นลุ้นไหล่ขวาให้เวลาอย่าเกินค่ะใครที่เข้า buy ไว้แล้วตรงล็อกไหล่ขวากับไหล่ซ้ายตรงนี้นะคะก็ เอส แอล ค่ะ เอส แอล ของ Head and Shoulder อยู่ที่ไหนอยู่ตรง low เดิมค่ะนะคะลุ้นกันนะคะแต่ว่า ถ้าถ้าเขามาหลุดตรงนี้นะคะ ก็ เอส แอล ตรงนี้เถอะอ่า เอส แอล ตรงไหล่แล้วกันนะคะ เอส แอล ตรงไหล่ไว้นะคะ ชัวร์กว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไหล่ขวาเขาเริ่มใช้เวลาเยอะขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่เกินนะ ยังไม่เกิน ยังไม่เกินเนาะ ถ้า ไปนับไหล่กัน ลองนับจำนวนไหล่ไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาดู ถ้าเวลาเกินก็โยนนะคะสำหรับใครที่ถือ buy ไว้แล้วนะคะ แต่ระยะของ day นะ ส่งมาถึงนี่ของหางจินะคะ ตัวนั้น แล้วก็ Head and Shoulder ตัวนี้ถ้าเขาทำไหล่ครบนะคะไหล่ขวาไหล่ขวาได้ครบเวลาไม่เกินบวกลบ error ได้ไม่เกิน สาม แท่งนะคะ ก็เขาระยะส่งเขาก็อยู่แถวๆนี้เหมือนกันนะคะ มีโอกาสลุ้นค่ะลุ้นค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าเทรนด์เขาขาลงอยู่นะคะ แต่วันนี้เผอิญว่าวันนี้เขาดันมีข่าวนะคะ เดี๋ยวเห็นอะไรใกล้ใกล้ๆข่าวตอนค่ำที่เราซูมกัน เราก็ค่อยมาดูใกล้ๆหน้างานอีกทีก็ได้ค่ะนะคะ แต่นี่วิเคราะห์คร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ เทรนด์ยังเป็นขาลงยังลงได้อีกนะคะ แต่เขายังไม่ได้รับคนเลย เพราะฉะนั้นเขาจะต้องรับคนเทรนด์ใดๆก็ตามถ้าไม่มีการรับคนจะไปนั้นได้เทรนด์นั้นจะไปได้ไม่ยาวนะคะคำนี้ยังคงใช้ได้อยู่นะคะ ก็รอหน้างานอีกทีค่ะเนาะอ๋อวันนี้เราไม่มีซูมนี่หว่าเออก็เจออะไรเดี๋ยวค่อยส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วกันค่ะ โอเคไปละค่ะสำหรับปอน